ถ้าเราดูเหมือนว่าอย่างคุณด็อกเตอร์ดูบ่อยๆนะดูทุกวันเนี่ย
คงต้องอย่างนั้นแหละอาจารย์ต้องอย่างนั้นแล้วล่ะ
เห็นปุ๊บก็
ต้องหาซื้อนั่นอย่างที่อาจารย์ทำแล้วล่ะอาจารย์
เห็นปุ๊บก็รู้แล้ว
เอาไว้เป็นให้มันเขาเรียกอะไรนะให้มันชินตานะครับมันจะได้จับ
ใช่
จริงๆต้องเป็นอย่างนั้นนะอาจารย์ศึกษาอย่างนั้นก่อน
เมื่อเห็น เนื้อเห็นเนื้อเห็นธรรมชาตินี่ก็รู้แล้วว่าแท้
ครับ ครับ
แต่ถ้าพระเลียนแบบนี่จะคนละอย่างเลยนะ คือธรรมชาตินี่คนละอย่างศิลปะก็คนละอย่าง
แล้วถ้ามันเก๊เก๊60 ปี70 ปีที่แล้วทำไงอ่ะ
เวนั้นพิมพ์เพิ่มก็ไม่ได้
อ๋อพิมพ์ไม่ได้ด้วยใช่ไหมอ๋อโอเคครับ
นะพิมพ์เพิ่มไม่ถูก เพราะว่าถ้าพระแท้เนี่ยก็จะมีความคมชัดลึกเนี่ย มีความคมชัดลึก ก็เป็นฝีมือช่างหลวงอะ ฝีมือช่างหลวงช่างในวัง